สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่สมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะมัดรวมสามหน่วยนะคะในงวดของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะวันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มาติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะสำหรับ หวยฮานอยนะคะท่านใดที่มาติดตามแล้วก็ แสดงความยินดีด้วยนะคะตัวเด่นของน้องแอดมาทั้งสองตัว ส่วนวิ่งรูดน้องแอดเน้นสามเมื่อวานนะคะก็มาเข้าในรอบปกตินะคะ ปกติเข้าไปที่สามศูนย์นะคะสายวิ สายรูดสายวิ่งนะคะส่วนสายวิ่งนี่มาเข้าในรอบพิเศษนะคะหลักร้อยเนาะ ก็สามศูนย์น้องแอดเน้นให้นะคะพี่ๆท่านใดที่ จับตัวเน้นนะคะไปเป็นแนวทางก็แสดงความยินดีด้วยนะคะมาสามศูนย์ตรงๆนะคะเน้นๆเลยเนาะ ส่วนในตารางของเราก็เข้าสามศูนย์นะคะพี่ๆส่วนเด่นที่ห้านะคะเขามาเข้าที่รอบ วี ไอ พี ห้าสิบนะคะพี่ๆก็ในตารางของเราก็มีห้าสิบนะคะ ห้าศูนย์ ศูนย์สามนะคะแล้วก็ ชุดอื่นนี้ไม่มานะคะพี่ๆเนาะมาแค่ศูนย์สามกับศูนย์ห้านะคะในตาราง ก็ยินดีด้วยนะคะท่านใดที่นำไปรูดวิ่งสาม แล้วก็จับคู่จับวินในเลขตารางนะคะพี่ๆเนาะ ของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะส่งท้ายน้องแอดก็ขออวยพรนะคะส่งท้าย สิ้นเดือนนะคะของเดือนกรกฎาคม ก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางนะคะโชคดีเฮงๆปังๆนะคะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ฝากคำเตือนนะคะแนวทางตัวเลขทุกตัว ได้มาจากสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแอดได้เด่นนะคะพี่ๆหวยฮานอยวันนี้ได้เด่นในที่ เด่นในที่แปดนะคะพี่ๆเด่นในที่แปด แปดกับห้านะคะส่วนท่านใดนะคะจะวิ่งจะรูดในวันนี้นะคะ ส่วนท่านใดจะวิ่งจะรูดในวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดนะคะ สำหรับฮานอย วิ่งรูดวันนี้ วิ่งรูดแปดนะคะพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องแอดจะ ลงให้นะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะพี่ๆเนาะ ส่วนในตารางนะคะมีแปด มีห้า มีสาม มีหก มีหกแล้วก็มี ศูนย์ หนึ่ง เด่นที่แปดกับห้านะคะ สูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แล้วก็ แปดสามนะคะ ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ